ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณมาดูหนึ่งในรถกระบะรุ่นใหม่ที่กล้าท้าชนตลาดระดับโลกมากที่สุด BYD Shark ปี 2025 ใช่แล้วครับแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องรถยนต์ไฟฟ้ากำลังบุกเข้าสู่ตลาดรถกระบะ และแน่นอนว่ามาในสไตล์ของ BYD อย่างแท้จริง ทั้งเทคโนโลยีพละกำลังและความล้ำสมัย แค่แรกเห็น BYD Shark ก็ไม่ใช่รถกระบะธรรมดาเลย มันดูบึกบึนดุดันและล้ำอนาคตไปพร้อมกันด้านหน้าของรถกว้างขวางโดดเด่น มาพร้อมไฟเลดดีไซน์พิเศษที่พาดยาวไปตามกระจังหน้า สร้างเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเหมือน นี่คือ BYD ที่กำลังบอกกับโลกว่า นี่ไม่ใช่แค่รถใช้งานแต่มันคือคำประกาศตัวตน ใต้ฝากระโปรง BYD จัดมาให้เลือก 2 รูปแบบแรงแรงทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบสำหรับสายคลาสสิก และรุ่นหัวใจหลักอย่างระบบไฮบริดแบบเสียบปลั๊กที่ผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์น้ำมันกับระบบขับเคลื่อนไฟฟ้ารุ่นล่าสุดของ BYD ให้แรงม้าเหลือเฟือแรงบิดทันใจและการขับขี่ที่นุ่มนวลเงียบสนิทเมื่อใช้โหมดไฟฟ้าเต็มรูปแบบ นี่คือรถกระบะที่ทำงานหนักแต่เคลื่อนที่อย่างชาญฉลาด ภายในห้องโดยสารบอกเลยว่าเหมือนอีกโลกหนึ่งแผงคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่แบบหมุนได้ เอกลักษณ์ของ BYD รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบและระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ตอบสนองได้จริง ทุกอย่างถูกออกแบบให้ดูหรูหราทันสมัยใช้วัสดุคุณภาพสูงไม่ว่าจะใช้ทำงานหรือออกทริปกับครอบครัว ก็ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ใน SUV ระดับพรีเมียม เรื่องพื้นที่ก็น่าประทับใจเบาะหลังมีพื้นที่วางขากว้างขวาง พร้อมที่เก็บของอัจฉริยะหอลายจุด ส่วนกระบะท้ายก็ใช้งานได้จริงมีความลึกและยังติดตั้งปลั๊กไฟไว้ให้ใช้งาน ไม่ว่าจะชาร์จอุปกรณ์แคมปิ้งหรือแม้แต่เติมไฟให้ EV คันอื่น แต่ไม่ได้มีดีแค่เรื่องความสบาย เพราะ BYD Shark ยังถูกสร้างมาเพื่อสมรรถนะที่แท้จริง โครงสร้างแชสซีแบบ ladder frame ระยะใต้ท้องรถสูง และมีโหมดขับขี่หลากหลายทั้งออฟโรดและลากจูงพร้อมลุยทุกสถานการณ์แถมยังลากจูงได้สูงสุดถึง 2.5 ตันแข่งกับกระบะรุ่นเก่าในตลาดได้สบาย เรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกัน BYD Shark ปี 2025 มาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะ ADAS เช่นควบคุมความเร็วอัตโนมัติรักษาเลนเบรกฉุกเฉินและกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศาใช้งานง่ายแม้ในพื้นที่แคบ แล้วรถคันนี้เหมาะกับใคร ก็คือคนที่อยากฉีกกฎเก่าๆของรถกระบะคนที่มองหาความประหยัดเทคโนโลยีและความพร้อมสำหรับอนาคตไม่ว่าคุณจะเป็นสายผจญภัยสุดสัปดาห์ หรือใช้งานในชีวิตประจำวัน BYD Shark คือคำตอบที่แตกต่างจากสิ่งที่คุณเคยรู้จัก BYD มีเป้าหมายชัดเจนในการรุกตลาดทั่วโลก และถ้า Shark เข้ามาถึงประเทศของคุณเมื่อไหร่ บอกเลยว่าห้ามมองข้ามนี่คือรถกระบะที่ทั้งล้ำฉลาดและ